ที่มันทำให้เราคิดก็คือหนึ่งสามีคุณ พร้อมที่จะปกป้องคุณไหม คุณต้องคิดอันนี้ สวัสดีค่ะ มาพบกันในช่องปุ๊กกี้สาวไทย ในชนบท ประเทศเยอรมันนะคะ มุมตรงนี้ก็เป็นมุมใกล้ๆบ้านของเรา มาซื้อของก็แวะมาแชร์ประสบการณ์สักนิดนึงนะคะสำหรับใครที่จะมาใช้ชีวิตที่นี่ ถ้าคุณเลือกแบบว่าชนบทธรรมชาติแบบนี้คุณก็จะมีความสุข เพราะว่า มันเป็นมุมระบายความทุกข์ มันเป็นมุมที่เรารู้สึกผ่อนคลายกับ สายลมแล้วก็ใบไม้นะคะเราว่ามันมีความสุขสำหรับเรานะเราชอบชีวิตที่เรียบง่าย ในชนบทประเทศเยอรมันนะคะมานั่งตรงนี้แล้วก็มีเรื่องราวให้คุณควรระวังนะคะว่า เมื่อคุณแต่งงานกับ สามีคุณมาแล้วเนี่ยมันจะมีบททดลองหลายอย่างหนึ่งทดลองว่าสามีเนี่ยจะปกป้องเราได้ไหมสอง ก็จะมีการทดลองเกี่ยวกับครอบครัวของเขาที่อาจจะ มีการกีดกันหรือ ไม่ชอบเราอันนี้เป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งเราว่ามัน มันเป็นสัญญาณที่ ญาติพี่น้องเขาจะไม่เอาเราแน่นอน นะคะคือผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า เขาได้รับเชิญจากพี่สาวของสามี ให้ไปงานครบรอบวันแต่งงาน แล้วเขาก็มีอย่างที่บอกที่นี่เขาก็จะไปจองร้านอาหารก็มีผู้คนมาประมาณสามสิบห้าคนเขาบอก เพราะว่าถ้าเกิดเอ่อ เชิญแบบเนี้ยเขาจะต้องให้เราเลือกอาหารนะอย่างเราก็เคยเนาะก็เลือกอาหารสามีเลือกอะไรเราก็เลือกไปในร้านที่เขามีในเมนูที่มันไม่ได้พิสดารที่ทุกคนสั่งได้เราก็สั่งได้พอถึงวันจริงๆนะผู้หญิงคนนี้เขาก็อย่างที่บอกเขาก็เคารพเนาะพี่สาวของสามีก็คิดว่าเขาเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ ก็วันก่อนวันงานก็ไปช่วยเขาจัดดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ก็ปกติพอถึงวันงานจริงๆแขกก็มาแล้วก็มีการสั่งอาหารถึงเวลาทานอาหาร ทุกคนก็ได้อาหารที่เขามาเสิร์ฟทุกคนสามสิบห้าคนเนี่ย ทุกคนได้อาหารพร้อมกัน แต่เธอไม่ได้เอ้า ถ้าเป็นคุณคุณจะยังไงถ้าเป็นเราเราก็จะแบบ มันมีความจงใจหรือเปล่าอันเนี้ย ส่วนตัวเรานะมันจงใจแน่นอน เขาเรียกว่ามันประกาศ ว่าเขาไม่รับเรา ไม่ยอมรับเราหรือเปล่าถ้าเราไม่คิดเยอะก็ไม่เป็นไรแต่สำหรับเรานะเราก็คงคิดเยอะ แล้วผู้หญิงคนนี้ก็บอกว่า มันหมายความว่าอย่างไรอืม ก่อนอื่นจะไปถามเขาว่าหมายความว่ายังไงคุณลองสังเกตสามีของคุณข้างๆน่ะเขามีปฏิกิริยายังไงบ้างกับคุณ เขามีความรู้สึกว่าจะปกป้องเราไหม เขามีความรู้สึกว่าเมียฉันเสียหน้าไหมเขาอยากจะ ปกป้องทำยังไงล่ะ ถ้าเป็นสามีเรานะ สมมุติว่าเขาทำแบบ ไม่สนใจนะ แต่สามี แต่ถ้าเป็นสามีเราเขาก็คงจะเอาของเขาให้เรากิน เออ หรือถ้าเกิดเขาทำเป็นงงเราก็จะบอกว่า เอาอาหารของเธอมาให้ฉันเรานะ เราก็ ถ้าเกิดสามีไม่เอื้อนเอ่ยแต่จริงๆแล้วความเป็นสุภาพบุรุษนะเขาต้องบอกเออเธอก็กินอาหารฉันนะ หรือไม่ถ้าเป็นเราเราก็จะบอกว่าขอจานเปล่ามาใบหนึ่ง ฉันไม่รออาหารของฉัน ฉันก็จะแบ่งกับสามีฉันคนละครึ่ง ให้มันรู้ไปเลยว่าเรา ใช้ชีวิตกับสามีเราเราแบ่งกันคนละครึ่งเราช่วยเหลือกัน อันเนี้ยหนึ่งอย่างที่มันทำให้เราคิดก็คือหนึ่งสามีคุณ พร้อมที่จะปกป้องคุณไหม คุณต้องคิดอันนี้ด้วยไม่ได้ไปคิดถึงแต่ว่าพี่สาวเขา เอ่อต่อต้านคุณ อันนั้น มันเป็นเรื่องจริงสำหรับเรานะเราก็คิดว่าเขาอาจจะอยากจะ บอกให้รู้ว่าเขาไม่ชอบเรา เออเขาไม่ต้อนรับเรา ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าอุ๊ยขอโทษนะเดี๋ยวฉันสั่งให้เธอใหม่ก็ตาม นั่นคือสัญญาณที่บอกว่าญาติพี่น้องเขาจะไม่เอาเรา สัญญาณที่สองคือสามีคุณเนี่ย แค่เนี้ย ถ้าเขาไม่มีปฏิกิริยาบอกบอกว่าเออเธอกินของฉันสิ หรือเธอแบ่งแบ่งกับฉันไปก่อนนะเดี๋ยวก็อาหารมา ก็ ค่อยทานหรือคุณก็กินก่อนเดี๋ยวผมก็รอได้อะไรอย่างเงี้ย คุณจะเห็นนิสัยของสามีของคุณเองแล้วก็ ญาติพี่น้องของเขาอันเนี้ยเราว่า คุณเจอด่านเนี้ย คุณต้องคิดเยอะแล้วนะ เพราะความสุขมันไม่ได้อยู่แค่เรากับสามี ถ้าญาติพี่น้องเขาไม่ดีมันก็ อย่างที่บอกถ้าเกิดเขาเชิญอีกเนี่ยก็ไม่ต้องไปหรือคุยกับสามีคุณว่า ฉันไม่โอเคถ้าญาติพี่น้องคุณอยากจะเชิญไปคุณก็เชิญไปคนเดียว ฉันจะอยู่ที่บ้าน เอออย่าอย่ามาบอกว่าเอ้ยทำไมเมียเธอรู้สึกแบบไม่ให้เกียรติ ก็ในเมื่อเขาไม่ให้เกียรติเรา เราก็ไม่ต้องไปให้เกียรติเขา อันเนี้ย มันง่ายแค่นี้เอง อันนี้คือเรื่องเล็กๆน้อยๆนะที่หลายคนบางคนเขามาแชร์บางคนเขาก็ไม่แชร์หรอกมันมีอีกหลายอย่าง ไม่ใช่ว่าได้สามีดีอย่างเดียวแล้วคุณจะไปรอดญาติพี่น้องสภาพแวดล้อม แล้วก็สามีคุณ อาจจะมาแรกๆอาจจะดีพอ อยู่ไปสักพักหนึ่งคุณจะรู้ว่าเขาอาจจะเห็นแก่ตัวอาจจะเห็นแก่ได้ อาจจะไม่ดูแลเราเลยอาจจะเอามาทิ้งขว้างหรืออาจจะมาแบบเอาแต่ใจมาใส่อารมณ์ใส่เราเนี่ยคุณต้องเตรียมรับมือพวกนี้ด้วยอันนี้เป็นชีวิตจริงของ เมียฝรั่งที่คุณอาจจะได้เจอไม่ข้อใดก็ข้อหนึ่งคือรู้ไว้เยอะๆไปดูไว้ช่องที่เขามาแชร์มันมีประโยชน์ทั้งนั้น นะคะมันมีประโยชน์ทำให้เรารู้ก่อนเราจะได้ตั้งตัวได้ทันนะคะ วันนี้บรรยากาศก็สวยด้วย ก็มาคุยเรื่องความจริงชีวิตจริงในต่างแดนนะเมียฝรั่งต่างประเทศเขาเจออะไรกันมาแบบนี้เยอะแยะคนไม่รู้ก็คิดว่าโลกสวยงามแต่เราจะบอกว่ามันไม่สวยงามที่ไหนก็ไม่ดีเท่าประเทศไทยบอกเลย สุดท้าย ขออวยพรให้ทุกคนที่ กำลังจะเดินทางมาที่นี่หรือคิดหวังสิ่งใดขอให้ประสบความสำเร็จทุกประการนะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะอุ๊ยอากาศดี